สวัสดีค่ะทุกคน นี่เป็นร้านที่3แล้วนะคะ ที่พี่ภาพาเพื่อนๆ เดินเข้ามานะคะ ก็สวยทุกร้านนะคะ แต่ร้านนี้รู้สึกว่า จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ ถูกอกถูกใจ ก็เดี๋ยวมาเดินดูกับพี่ภานะคะว่า โซฟาที่นี่จะสวยถูกใจขนาดไหน แต่พี่ภา ที่มองเห็นนะคะ โต๊ะอาหารนะคะ พี่ภาก็ คิดว่าพี่ภา มองไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆสวยไหมคะ มีโต๊ะอาหารนะคะ สวยๆแล้วก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่เมื่อก่อนบ้านพี่ภานะคะ มันอยู่ด้วยกันทั้งหมดมัน5คนนะคะ 6คนทั้งแฟนลูกสาวนะคะ แฟนลูกสาวมาอยู่ด้วยประมาณ1ปีนะคะ ตอนนี้มันเหลือแค่3คนในบ้านนะคะ โต๊ะอาหารมันใหญ่ไปนะคะ พี่ภาอยากได้โต๊ะเล็กๆนะคะ แล้วคุณสามีก็ถามว่าแล้วฉันจะเอาโต๊ะนี้ไปไว้ที่ไหน เพื่อนดูสิคะ พี่ภาชอบนะคะ อย่างนี้ทำความสะอาดง่ายค่ะ แต่แก้วอย่าให้ล้มนะคะ ล้มแล้วแตกเลยนะคะ แบบนี้ไม่ ส่วนตัวนี้นะคะ บางๆนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ เมื่อสมัย 6-7 ปีที่แล้วนะคะ พวกโต๊ะนี้มันเพิ่งมานะคะ โอ้โห แพงมาก นี่ค่ะ ตัวที่พี่ภาชอบ อีก โซฟาที่พี่ภาชอบอีกตัวหนึ่ง แต่คุณสาไม่ค่อยชอบอะค่ะ เพราะว่าเขาตัวใหญ่นะคะ
Can make your mind up.
ต้องโซฟาที่มันมี
<laughs>
สำหรับคนตัวยาวๆตัวสูงๆนะคะ
No, honestly can't. I know you
คุณสามีตัวสูง มากเลยค่ะ
definitely feel that one over there though.
No, no, no. I like three of them. I can't make my mind up.
I'm surprised.
I can live with three of them.
I'm just pleasantly surprised to have come across things that actually recline. I thought that
Mm. Not expect that นะ
ที่พี่พามองตัวนี้นะคะ เพราะว่าขามันนะคะ เหมือนกับที่ของเก่าของพี่ภานะคะ คือเราดีดขามันออกมาได้ คือเราสามารถเหยียดขาได้นะคะ เหยียดขาออกมาได้นะคะ พี่ภาก็มองดู แล้วพี่ภาก็ยังวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่แถวโต๊ะอาหารนะคะ คือชอบโต๊ะเล็กๆนะคะ ไม่ตอนนี้มันอยู่กันแค่3คนนะคะ
Yes, thanks.
ส่วนโต๊ะตัวสีเหลืองๆนั้น จริงๆสไตล์นั้นพี่ภาก็ชอบนะคะ นอนเหยียดขาได้สบายดีไปเลยนะคะ วนมาอีกแล้วค่ะพี่ภา เป็นไงคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆแวะเข้ามาชมนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ภาด้วยนะคะ พาจะพาเพื่อนๆชมความเป็นอยู่ของที่อังกฤษนะคะ แล้วก็มาดูซิว่าร้านค้าร้านขายเขาเป็นยังไงนะคะเงียบมากเลยค่ะ เพราะส่วนมากคนจะไม่ค่อยมาซื้อตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะ คนจะซื้อของออนไลน์กันค่ะ จริงๆแล้วตอนแรกพี่ภาก็จะสั่งออนไลน์กันแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ